สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนครับผม วันนี้บ่าวเซมกะเข้าสวนคือเก่าครับพี่น้อง มาเฮ็ดสาวต้นมะละกอครับนี่ แล้วก็เบิ่งต้นหมอกต้นไม้ต้นใดที่ว่ามันบ่สมบูรณ์เนาะ บ่าวเซมก็ตัดถิ่ม ต้นใดที่มันสมบูรณ์เฮาก็เอาไว้ จั่งไอ้พวกกล้วยจั่งซี้พี่น้อง พวกกล้วยกำลังออกหน่วยออกเครือเนาะตอนนี้เนาะ บ่าวเซมก็ได้ขายนำกล้วยทุกอาทิตย์พี่น้องครับ ได้ขายกล้วยนี่ ได้ขายกล้วย มันจะเป็นกล้วยน้ำว้าส่วนมาก บ่าวเซมปลูกกล้วยน้ำว้าหลายครับพี่น้องครับ นี่ก็เข้าสวน เบิ่งสวนพี่น้อง ก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ เกษตรผสมผสานให้มันแบบว่า ให้เฮาอยู่แบบพอเพียง อยู่แบบความมั่นคง ความยั่งยืนครับพี่น้องครับ เฮ็ดจั่งใดให้เฮามีอยู่มีกินน่ะพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดไว้ครับ ในเนื้อที่ก็แค่ไร่เดียวเนาะของบ่าวเซม จัดสรรพื้นที่ขุดสระปลูกบ้าน แล้วก็ไว้จะเฮ็ดสวนเกษตรหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ในที่ผืนหนึ่งเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยบ่เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องครับ กำลังพอดีครับพี่น้อง บ่เมื่อย เฮ็ดตัวนี้แล้วเฮาก็สามารถที่จะไปเฮ็ดตัวอื่นได้นำ มันก็เฮ็ดให้เฮาอยู่แบบพอเพียงนะพี่น้อง พอดีในการที่เฮาเฮ็ดเกษตรผสมผสานครับพี่น้องครับ บ่ว่าสิเป็นกล้วย บ่ว่าสิเป็นผลหมากรากไม้หลายๆชนิด เฮาก็ปลูกลงไปครับพี่น้องครับ ไปครับผม พาเบิ่งสวน เลาะชมสวนนำกันครับพี่น้องครับ นี่มะละกอมันบ่เป็นหน่วยพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเซมสิตัดถิ่มเลย เป็นหน่วยก็หล่น เป็นหน่วยก็หล่น เอาเซมสิเฮ็ดสาวเลยบัดนี้ ประมาณนี้แหละ นี่ นี่ ตัดออกเลยให้มันป่งใหม่ มันบ่เป็นหน่วยละ เอ้ย ลงให้ปลากิน ให้ปลาให้หอยกิน ทีนี้เอาถุงคลุมไว้เด้อพี่น้อง นี่ ถุงคลุมไว้ บ่ให้น้ำมันซึมเข้าไป ยางฮัดไว้บัดนี้ นี่คือการทำสาวมะละกอครับพี่น้องครับ นี่ ดีกว่าเฮาปล่อยให้มันขึ้นไปแล้วมันบ่เป็นหน่วย เพื่อมันแตกมาใหม่ มันอาจสิเป็นหน่วยให้เฮาพี่น้องครับ นี่ สามต้นเลย บ่าวเซมสิตัดออกให้หมดเลย เฮ็ดใหม่ นี่ เอาลงไปในน้ำพุ้น ให้ปลากิน นี่ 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 ตัดออกเลย เอาไว้กะบ่เป็นหน่วยให้เฮา เสียเวลา เดี๋ยวเฮาสิเอาไปเฮ็ดสาวซะเลย นี่ นี่ เอาลงไป ถุงคลุมไว้ บ่ให้น้ำมันซึมเข้าไปในไอ้ตรงกลางมัน เนี่ย ทำสาวใหม่ ทำสาวใหม่ ไปฆ่าพวกหยัง พวกสารที่บ่ดีในสระออก ไป เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มันบ่เป็นหน่วยเฮา เฮาก็ตัดมันโลดตั๊ว เสียเวลา นี่ เฮาก็มีมะละกออยู่แถวพุ้นกินอยู่ ต้นนั้นก็มีหน่วยแล้ว นี่ก็เฮ็ดให้มันเป็นสาวบัดทีเนี่ย เฮ็ดสาวใหม่ มันยังค่อยสิเป็นหน่วยเฮา มันแตกขึ้นมาใหม่บัดทีเนี่ย ข่าสิพี่น้องนี่ ข่าก็ปลูกไว้สามกอสี่กอ ก็พอได้ขุดไปต้มไปแกงเด้พี่น้องครับ ข่าสิ นี่กระชายเลยพี่น้องนี่ กระชายนี่ครับนี่ เดี๋ยวพอเฮาอยากต้มอยากแกงเฮาก็มาขุดไป นี่มันเป็นหัวแล้วพี่น้องนี่ ตำนี่เป็นหัวเด้ครับนี่ เป็นหัว คันใบมันแห้งเหี่ยวลงเนี่ยแห้งสิเป็นหัวดี นั่นแหละ ช่วงนั้นแหละเฮามาเก็บเอา ช่วงนี้เฮาก็ไปเก็บได้กันครับ เป็นหัวกันนี่ กระชายนี่ นี่ก็มะละกอปลูกไว้ <laughs> ก็พอได้กำลังสิเป็นหน่วยให้ <laughs> นี่ครับ สวนผสมผสาน สวนเล็กๆเนาะ สวนเล็กๆน้อยๆ แต่ว่ามีของมากมายหลายอย่างนะพี่น้องครับ ปลูกไว้ผสมผสานกัน กล้วยหอมปทุมก็กำลังออกปลีให้ สวยงามเลย หอมปทุมปลูกพร้อมกันนะครับ กับไอ้ซุ้มที่มันออกไอ้เครือทั้งพุ้นพร้อมกัน พี่น้อง